สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรแห้งในกลุ่มโกฐค่ะ ตัวแรกนี้นะคะคือโกฐเชียง โกฐเชียงก็คือรากของตังกุยนะคะ ที่เป็นสมุนไพรจีน โกฐเชียง ส่วนที่เราใช้ก็คือรากนะคะ มีรสหวานสุขุม สรรพคุณแก้สะอึก แก้ไอ แก้เสียดแทง สองราวข้าง นี่ค่ะ ลักษณะของโกฐเชียงค่ะ คือโกฐเชียงจะมีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็จะมีลายที่มันแห้งเป็นเหมือนรากอะค่ะ เป็นเส้นๆ เป็นเส้นเหมือนคล้ายๆ คือให้ดูก็คือมันจะเหมือนคล้ายๆหมูหยองอบกรอบอะค่ะ ที่มันจะเป็นแท่งแบบเส้นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ หมูหยองแห้งอบกรอบแบบชิ้นใหญ่นะคะ ไม่ใช่แบบผงอะค่ะ ถ้าเป็นตัวยาใหม่อะค่ะ จะสามารถงอได้แบบไม่หักเลยค่ะ มันจะมีความเหนียวอะค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันนะคะอันนี้ตัวแรกเนาะโกฐเชียงเป็นเส้นๆ ตัวที่สองค่ะ พอจะเห็นแล้วทายได้ไหมคะ อันนี้คือเขาหั่นมาแล้ว โกฐสอค่ะ ส่วนที่ใช้ก็จะเป็นส่วนของรากนะคะ มีรสสุขุมกลิ่นหอม สรรพคุณแก้ไข้แก้หืด แก้ไอ แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นด้วยค่ะ นี่ค่ะโกฐสอดูใกล้ๆนะคะ ตอนเรียนอาจารย์จะบอกว่าลักษณะเหมือนสากเลยค่ะ แต่เป็นสากแบบนี่อันนี้หั่นมาแล้ว จริงๆถ้าลักษณะไม่ได้หั่น จะแบบเหมือนสาก แล้วก็เนื้อจะออกสีอ่อนนะคะ เปลือกสีเข้ม อันนี้คือโกฐสอที่เอามาใส่ในยาดมด้วยอะค่ะ ส่วนที่นำมาใช้ก็คือรากค่ะ ตัวถัดไปคือ โกฐนี่ค่ะ โกฐขะเหมาค่ะ ส่วนที่ใช้ก็คือเง่าค่ะ มีรสสุขุม หอม โกฐขะเหมา แก้โรคในปากในคอ แก้แผลเปื่อยเน่า โกฐขะเหมานะคะตอนเรียนเนาะอาจารย์เขาก็จะบอกว่าเป็นออกคล้ายๆขี้หมาออกสีเหลืองๆ คือเป็นก้อนเหมือนก้อนขี้หมา ออกสีเหลืองๆ โกฐขะเหมา วิธีจำอะค่ะ ตอนเรียนอาจารย์จะบอกว่าโกฐขะเหมา โกฐก็คือกอไก่ขะเหมาคือขอไข่ แล้วก็กอขอคอ คอ